สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักได้อยู่ แล้วก็ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาพูดข่าวสารเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวที่ถูกจับนั่นแหละค่ะเนาะ ตอนนี้ทางหน่วยงานก็กวาดล้างไปนะคะ เยอะแล้ว การผลักดันออกกับคนที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็มีกลุ่มที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนั่นแหละค่ะ ก็คือโชว์อาวุธหรือตั้งแก๊ง ตั้งกลุ่ม ตั้งก๊วนอยู่ในประเทศไทยนั่นแหละค่ะเนาะ ก็โดนร้องเรียนไปเยอะนะคะ แล้วก็โดนดำเนินคดีไปด้วยเนาะ บางคนก็โดนปรับ บางคนก็ดำเนินคดีแล้วก็ส่งกลับนะคะ กลับประเทศของเขา อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าผลักดันออกไปกี่คนนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เห็นหรอกค่ะว่าผลักดันเอากลับไปส่งถึงที่หมายปลายทางหรือเปล่าเนาะ แต่บางทีเราก็เห็นการขึ้นรถของเจ้าหน้าที่ขับออกไปนั่นแหละค่ะ แต่จะไปถึงที่หมายปลายทางตรงไหนนี้ เราก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้ดูข่าวส่วนนั้นเนาะ ได้แต่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จับแล้วก็เอาขึ้นรถแล้วก็ไปส่งนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ก็คือทำตามกฎหมายบ้านเมืองของเรานั่นแหละค่ะเนาะ บางคนอาจจะบอกว่าวุ่นวายอะไรกับนักหนากับต่างด้าวนี่ ถ้าเราไม่วุ่นวายนะคะ มันก็จะทะลักเข้ามาแบบมากมาย เราก็ต้องหันดูทางยุโรป ทางประเทศอื่นเขาด้วยนะคะ เขาก็ยังปิดกั้นสิ่งนั้น แล้วมันก็มีหลายคนที่พูดนั่นแหละค่ะเนาะ บางทีก็ที่เข้ามาคอมเมนต์นั่นแหละค่ะว่า เขาอยู่ประเทศเยอรมัน และได้สิทธิ์เต็มเปี้ยเนี่ย ถ้าคุณเข้าไปแบบผิดกฎหมายเนี่ย คุณจะได้สิทธิ์นั้นหรือเปล่าล่ะ นอกจากว่าคุณแต่งงานเข้าไป มีวีซ่าเข้าไปแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย มันได้สิทธิ์ของการเป็นภรรยา หรือสิทธิ์ที่เข้าไปทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมาย มันก็ได้ตามสิทธิ์ที่ทางนะคะ เจ้าของประเทศนั้นเขาให้อยู่แล้วนะคะ ทุกคน แม้แต่ประเทศไทยเราเนี่ย ถ้าเข้ามาแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย กฎหมายบ้านเมืองเราก็ให้สิทธิ์ได้เท่าที่สิทธิ์เขาให้นั่นแหละค่ะ ถ้าทำเกินสิทธิ์นั้น ถ้ามีคนร้องเรียนก็ต้องถูกจับปรับหรือผลักดันออกไปนั่นแหละค่ะ เพราะกระทำผิดกฎหมาย เหมือนที่เรามาอยู่ต่างประเทศเหมือนกันนะคะ ถ้าเราไปทำผิดกฎหมายบ้านเมืองเขาเนี่ย เราก็โดนจับแน่นอนค่ะ ถูกดำเนินคดีเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะออกไปทำอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ ถ้าเราออกไปทำ คนประเทศเขาเห็นเนี่ย เขาก็ต้องแจ้งความจับเราอยู่แล้วว่าเราทำผิดหรือไปละเมิดกฎหมาย หรือไปทำผิดกฎหมายบ้านเมืองของเขานะ ต่อให้เราได้สิทธิ์แค่ไหน แต่ถ้าเราออกไปละเมิดกฎหมายเขา เราก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ อันนี้ก็ฝากถึงคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะ ไม่รู้ว่าเป็นน้องหรือเป็นพี่นะคะ อันนี้เราจะขอชี้แจงในส่วนนั้นเนาะ ถ้าเราทำผิดกฎหมายเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหน เราจะถูกดำเนินคดีทั้งสิ้นค่ะ แม้แต่ในประเทศไทยของตัวเอง ถ้าเราไปละเมิดกฎหมาย ก็ต้องถูกดำเนินคดี ก็ต้องยอมรับในส่วนนั้นว่าเราทำผิดกฎหมาย ไม่ใช่ว่าเราออกไปทำผิดกฎหมาย แต่ดันไปโทษกฎหมาย หรือคนบังคับใช้กฎหมายว่า เอากฎหมายมากลั่นแกล้งเรา ถ้าเราไม่ออกไปทำผิดกฎหมายเนี่ย กฎหมายมันไม่สามารถที่จะมากลั่นแกล้งเราได้ เราต้องยอมรับตัวตนของเราว่าเราทำผิดกฎหมายข้อไหนนะคะ เมื่อเราเคารพกฎหมาย เราไปอยู่ที่ไหน เราก็ต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองของเขาเหมือนกัน หากเราไม่เคารพ เราออกไปทำผิดกฎหมายเขาเนี่ย เราก็ถูกดำเนินคดีนะคะ ต่อให้เรามีสิทธิ์ ต่อให้เราเป็นเมียฝรั่งนะคะ ถ้าเราทำผิดกฎหมายนี่ เราก็ต้องถูกดำเนินคดี จำคุกหรือส่งกลับเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองของประเทศที่เราไปอาศัยนั่นแหละค่ะเนาะ ถ้าคุณบอกว่าคุณได้สิทธิ์เป๊ะเป๊ะเป๊ะเนี่ย คุณลองออกไปทำผิดกฎหมายเขาสิ เหมือนที่พม่าเหล่านั้น ออกไปทำผิดกฎหมายบ้านเมืองของเรา เหมือนที่แกนนำหลายๆคนออกไปทำผิดกฎหมายบ้านเมืองของเรา มันก็ถูกดำเนินคดี มันก็ถูกต้องแล้วนะคะ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าสิทธิ์ที่คุณได้เป๊ะๆที่อยู่ต่างประเทศน่ะ ลองคุณออกไปทำผิดข้อกฎหมายในประเทศเขา ให้เขาเห็นจะๆเหมือนที่คนกลุ่มที่เราพูดถึงกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพม่าที่เข้ามาผิดกฎหมาย แล้วก็ทำผิดนะคะ ข้อกฎหมายในประเทศไทยเราแบบเห็นๆเนี่ย คุณจะถูกดำเนินคดีไหม ลองออกไปและถ่ายคลิปให้เราดู เอามาลงโซเชียลให้ดูว่า คุณออกไปทำผิดกฎหมายแบบนี้แบบนี้ อยู่เป็น 10 วัน 20 วัน คุณไม่ได้โดนจับอะไรเนี่ย ลองเอามาทำให้ดู แล้วก็แสดงออกไปให้เห็นเลยว่าคุณกระทำผิดข้อกฎหมายข้อไหน แล้วก็ถ่ายคลิปให้เราดู เราจึงจะเชื่อว่าคุณอยู่ในประเทศนั้นแล้วไม่มีกฎหมายข้อไหนทำอะไรคุณได้นั่นแหละค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เมื่อเราทำผิด เราต้องยอมรับในผลกรรมที่เราทำผิดว่าเราออกไปทำผิดกฎหมาย เราก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ